พี่ปลื้มกับน้องโปรดทำอะไรกันอยู่ เดินไปดูดีกว่า โอ้ยเดินลำบากแล้ว แม่มีน้องอยู่ในท้อง เห็นไหมทุกคน โอ้ยรู้สึกหิวจังเลย
feastables ขนมบิสบิส ไม่เดี๋ยวน้ำบอกแกะให้ ว้า กินเลย อร่อยไหมอร่อย <laughs> เราจะเกี่ยงครีมนี่นะขนมบิสบิสกันที่สุดในโลกแล้วใครมาขอให้กินรสหน้าตาเขาเป็นแบบนี้นี่นะ มันเป็นรสโอริโอ
พี่ปื้มน้องโป
รสโอริโอ
ด
รสโอริโออะ
ทำอะไรกันอยู่
แต่ละที่ขนมบิสบิส
ขอแม่กินด้วยหน่อย
ไม่ให้หรอครับ
ทำไมห่วงอ่ะให้แม่กินด้วยสิเนี่ยน้องป้อยหิวอ่ะ
ไม่กินหรอกไปกว่า พี่ปื้นแต่ว่าสงสารแม่นะครับไม่ต้องสงสารหรอกแม่ไม่น้องแล้วไม่รักเราหรอกใช่แม่ไม่รักแล้วแม่ไม่รักเรา ถ้าแม่มีน้องแม่ต้องดูแล น้องกว่าเราแน่เลยใช่ใช่ใช่ แม่ชอบรักน้องมากกว่าเรา
เด็กๆหนีมากินอยู่ตรงนี้นี่เอง ขอแม่กินด้วย ขอกินด้วยนะ
แม่ไม่ต้องมากินด้วยหรอกไปรักน้องเถอะ
รักน้องอะไร ก็รักทุกคนเท่ากันเนี่ยทำไมถึงไม่ให้แม่กินด้วยเนี่ย แม่หิว ขอชิมหน่อย
ขอให้แม่ชิมหน่อยเอาไปชิมก็ได้ อะไรขนมมิสเตอร์บีสเหมือนหรอ
โอ้ยเขาไม่ได้เรียกว่าเหม็นเขาเรียกว่าแพ้ท้อง
ฮะแพ้ท้อง
ใช่ใช่ตอนแม่ท้องพี่ปื้มกับน้องโปรดแม่แพ้หนักกว่านี้อีกนะ
อะไรคือการแพ้ท้องครับแม่
อาการแพ้ท้องตอนที่แม่ท้องพี่ปื้มกับน้องโปรดแม่ก็แพ้ท้องแบบนี้เหมือนกัน เป็นอาการที่แบบจะได้กินอาหารแล้วอาจจะเหม็นหรือว่าคลื่นไส้แล้วก็มีอาเจียนแบบเนี้ยเด็กๆรู้ไหม
ต้องลำบากมากแน่เลย
ใช่ลำบากมากๆเลยกว่าแม่จะท้องก็9 เดือนกว่าจะคลอดออกมาแล้วกว่าหนูจะโตมาเป็นแบบนี้เนี่ย เลี้ยงกว่าจะผ่านไปได้แต่ละวันรู้ไหม เด็กๆอย่าซนกับแม่นะ
ทำไมแม่รักน้องอ่ะ
ก็นี่ไง น้องอยู่ในท้องยังไม่ได้ออกมาเลย แม่ก็ต้อง ค่อยๆเดินจะให้แม่วิ่งตามพี่ปลื้มเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเราต้องดูแลน้องให้ดีๆเดี๋ยวน้องออกมาจะได้แข็งแรงเหมือนพี่ปลื้มกับน้องโปรดไง
อ๋อเข้าใจแล้วครับอ๋อน้ำปอดรักน้องรักแม่แล้วนะครับ น้องเป้ยพี่ปลื้มรัก น้องเป้ยมาก พี่ปอก็นัดน้องเป้ย
ไปเดี๋ยวเราไปดูต้นไม้กันน้องเป้ยโอ๊ยโอ๊ยสะดุดโอ๊ยเจ็บท้องจังเลยโอ๊ยจะคลอดแล้วโอ๊ยโอ๊ย
ฮ่าแม่ล้มแม่เป็นไรไหม
โอ๊ยแม่ปวดท้องแม่ปวดท้องสงสัยจะออกน้องแล้วแน่เลย
ไปโรงพยาบาลไม่ทันแน่เลย
โอ๊ยโอ๊ยเราทำไงเนี่ย โอ๊
ไปกันบีเลย
ย โอ๊ยพี่ปลื้มช่วยแม่ด้วยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแม่จะคลอดแล้วพี่ปลื้มโอ๊ยโอ๊ยพี่ปลื้มช่วยหน่อย
แม่ค่ะน้องออกมาแล้ว
โอ๊ยน้องโปรดมาดูแล้วโอ๊ยว้าว้าว้า น้องออกมาแล้วนี่ไง โอ้น้องออกมาแล้วน้องเป้ยน้องเป็นผู้หญิงนะ ไม่ให้ดูนะน้องเป็นผู้หญิงเขินเขิน
น้ำปวดมาแล้วน้ำปวดเอาขวดนมมา
มาแล้วเอามาให้น้องกินแล้วโอ้
น้องน่ารักไหมครับดูหน้าน้องสิ
โอ้โหน้องน่ารักมากเลยผิวน้องเป็นสีชมพูเลย
ใช่ น้องน่ารักมากปากชมพูเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดูแขนน้องสิ
ปิดหน้าอกน้องหน่อยเดี๋ยวโป
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูแขนน้องก่อนนี่ไง
๊ โอ้ยความน่ารักของน้อง
ปื้ม นี่ไงน้องเป็นผู้หญิง
เซ็นเซอร์นะ
น้องเป็นผู้
นะ
หนูขออุ้มหน่อย
หญิงยังเห็นสะดืออยู่
อ่ะน้องโปรดนั่งลงตรงนี้
เอาห่มผ้าห่มผ้าให้น้องก่อน
เดี๋ยวก่อนห่มผ้าให้น้องก่อนนะ
ห่มผ้าให้น้องก่อนเดี๋ยวน้องโปรดจะพาเดินเล่นแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวก่อน
พาเดินเล่นให้นมด้วยนะ
นี่แม่มีหมวกมาให้น้องด้วยนะ
อุ้ยมีหมวกให้น้องด้วย
ก็เรียกว่าแผ่นเพิร์ด
นี่มีหมวกให้น้องด้วย
ดูน่ารักกันน้องน่ารักมาก
ขอหน่อยขอ
หมวกอันนี้รู้ไหมทุกคน
หน่อ
หมวกตั้งแต่พี่ปลื้มเกิดแล้วก็น้องโปรดเกิดแล้วเนี่ยน้องป้อยเกิดด้วยน้องโปรด
ย
โอ้ใช้ได้3
จะอุ้ม
คนเลย
ใช้ได้ 3 คนเลยน้องโปรดไปพาน้องไปเดินเล่น
พาไปเดินเล่นเร็วพาน้องเดินเล่นหน่อยเอานมให้น้องกินด้วยนะ
ไปพี่ปลื้มไป น้องโปรดเอานมไปด้วยให้นมน้องดูดด้วยน้องโปรดเดี๋ยวแม่เอารองเท้า
วันนี้น้องโปรดจะเป็นพี่เลี้ยงน้องนะ
เดี๋ยวพี่ปลื้มจะพาขี่รถเที่ยวนะ
ฮะพี่ปลื้มจะพาน้องเป้ยขี่รถเล่นเลยเหรอ อู้
น้องอิ่มแล้วไป
โอ้พี่ปลื้มจะพาน้องเป้ยขี่รถเล่น ไปเราพาน้องเป้ยนั่งรถกันอย่าทำน้องเป้ยตกนะค่อยๆไปนะ
โอ้โหน้องน่ารักมากเลย
อ่ อนโยนต่อน้องนะไป เอาวนแถวๆนี้นะวนแถวๆนี้นะ น่ารักมาก น้องเป้ยบอกสนุกมาก <laughs> น้องเป้ยหอมน้องเป้ยเลยเหรอ น่ารักมาก เอาน้องเป้ยไปคืนแม่เลยน้องเป้ยบอกสนุกมากดูอ้าปากหวอเลย น้องเป้ย ไปหาแม่เร็ว น้องเป้ยร้องหรือเปล่าน้องเปิด
น้องร้องไหมลูก ไม่
น้องไม่ร้อง
ไม่ร้องเพราะว่าโอ้ยน้องโปรดหอมน้อง
ไป
โอเค อุ้ย
น่ารักมากเอามาป้อนนมเลยถึงเวลาป้อนนมน้องเป้ยละ
ป้อนเลยนี่พี่ปื้มกำลังป้อนนมน้อง
น้องตัวเล็กอยู่นะครับต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษแม่รักเราทุกคนเลย อู้เข้าปากได้ไหม น้องน่ารักมาก อีกหน่อยน้องก็โตมาเหมือนเด็กๆทุกคนเลยนะ
นี่โอเค เพื่อนๆวันนี้น้องน่ารักจริงๆนะ
โอเค
ใช่ไหมแต่ว่าไม่ให้น้องจริงๆนะเป็น
เป็นไรครับเป็นหุ่นน่ารักมากๆเหมือนจริงไหมทุกคนไม่ใช่เราเอาน้องของจริงมานะ
หุ่น เป็นหุ่นนะแต่น้องน่ารักมากเลย ใช
ใช่เพราะเราถ้าเรามองในกล้องนี่คือเหมือนจริง
่
100% เลยนะเพื่อนๆ ไหนพี่ปื้มเปิดดูให้ดูน้องหน่อย นี่หัวน้องนี่ เขาเป็นหุ่นนะทุกคนไม่ต้องตกใจไปนะ
โอเค
ไหนมีรอยที่หัวด้วยมีปานที่หัวด้วย โอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะ
หวังว่า เพื่อนๆจะสนุกกับเรานะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับฝากกด
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆกับน้องโปรดด้วยนะครับบ๊ายบาย